สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องวาเบียดัมซิ่งอีกเช่นเคยครับ มา มาดูสาวบีมครับ สาวบีมล้าง เอส เจ็ดร้อย ให้รอๆครับรอๆ วัยรุ่น นี่มาดู ช่างเบล รอขั้วแบตดีครับ แหมทำเป็นนะครับนี่ ไฟไฟหมดไหมนี่ แบตหมดไหม นี่ นี่ครับ รอขั้วแบตครับ นี่ก็ ให้เป็น เอ่อ สาวบีมกับครูน้ำครับ คุณครูบ่ไปโรงเรียนครับคือจะบ่ได้เป็นครูน้ำพระเจ้าหรอก นี่มาทำงานครับจ้างล้างอัดฉีดครับห้าร้อย จ้าง ล้างอัดฉีดห้าร้อยครับห้าร้อยบาท ต่อคันนะครับเฮ้ยถูทอเลดนี่ตี้ เขาควรไหม นี่ ถูคัสซี่น้ำแน่คัสซี่อ่ะ เออ น้ำ นี่ สองสาวครับล้างทำความสะอาดครับ ขับให้นั่งแล้วก็ต้องล้างให้ผมขับครับ เปลี่ยนกันครับ นี่ผมเป็นคนขับเขาเป็นคนล้าง ช่วยกันทำมาหากินครับยุคนี้ จ้างลูกน้องอย่างเดียวก็ไม่ไหวครับเรางบน้อยครับ บางทีจ้างเขาก็เท่ากับเรายืมจมูกเขามาหายใจครับ เอฟ ซี ถ้าเขาไม่มา หรือเขามาแล้วไม่ขับขับไม่ดีก็ พูดไม่ได้ครับเพราะว่า เหมือนที่ผมบอกครับเหมือนเรายืมจมูกเขามาหายใจครับ ลองเอากลับไปคิดดูนะว่ามันเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับนะ ก็ ต้องเข้าใจครับ ใจเขาใจเราคนก็ร้อยพ่อพันแม่ครับบางทีจะให้ ได้ดั่งใจเราทุกอย่างมันไม่มีหรอกครับไม่มีหรอก อันไหนพออารมณ์มารวยกันได้ก็อารมณ์มารวยกันไปครับ ทุกวันนี้นะครับนะ ยกสองขาหน้าครับก็ ปลอดภัยทุกอย่างแล้วครับ ปล่อยไปนะครับนะ นี่ เอส เจ็ดร้อยของเรา ก็คันนี้นะครับผม เอ่อ มีคน ถามว่ารถรถรถประกอบอะแบบนี้น่ะแพงไหมนะครับนะ รถประกอบแบบนี้แพงไหมก็ บอกตรงๆเลยครับว่าผมทำหมดไปก็หนึ่งล้านครับ คันนี้ หนึ่งล้านแต่ว่า เป็นรถประกอบครับหนึ่งล้านเนี่ยหัวเครื่องเป็น เอส เจ็ดร้อย แท้นะครับช่วงล่างเป็น สองเพลา แซด เอ็ม ใหญ่แท่นแหนบนะครับสองเพลา แซด เอ็ม ใหญ่แท่นแหนบคัสซีใหญ่คัสซีเหมือน เอส เจ็ดร้อย ตัวเดียวกันเลยครับแล้วก็สองคันหน้าแท้ครับก็ ผมว่าไม่แพงครับ ถ้าเปรียบเทียบไปกับเอ่อ ถุงลมนะครับนะ ถุงลมก็ซื้อหัวคัสซีก็หกแสนห้าครับหัวคัสซีหกแสนห้า ไหนจะต้องมาขยับช่วงอีกสี่หมื่น ตกไปหกแสนเก้าทะเบียนอีกแสนห้าตกไปเท่าไหร่แล้ว เจ็ดแสน เจ็ดแสนเก้า แปดแสนเกือบแปดแสนแล้วครับ
ป้าดึงสายให้หน่อย
สายเหรอ หัวกระซี ของเอเจ็ดร้อยนะครับถุงลมก็ พร้อมทะเบียนก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าแล้วครับ เอฟ ซี แปดแสนห้าแล้วทุกวันนี้ แปดแสนห้าแล้วก็มาเจอยางอีกสิบสองเส้น หนึ่งแสน เป็นเก้าแสนห้าครับ นี่แค่หัวกระซีนะครับเก้าแสนห้าก็ไหนจะต้องมาติดฟิล์ม ทำแอร์นะครับนะผมจะไล่ให้ฟังเลย ติดฟิล์มทำแอร์ถ่ายของเหลวนะครับ ถ่ายของเหลว ก็ หนึ่งหมื่น นะครับนะ หมดไป โอ้หลายบาทครับ รวมๆแล้วน่ะคือแล้วมาต่อกระบะทุกวันนี้นะครับเราทำหัวกับซีเสร็จแล้วมาต่อกระบะอีกทุกวันนี้ก็ประมาณแสนห้า ถ้าอย่างผมทำก็ประมาณแสนห้าครับแสนห้าแสนหกนะครับนะ แสนห้าแสนหกก็ ตกไปเท่าไหร่แล้วเป็นล้านครับ เอฟ ซี ล้านกว่าครับ ล้านกว่าคุณก็ยังได้เป็นถุงลมแท่นเตี้ยเหมือนเดิมครับซึ่ง อย่างผมมันมาลากสองร้อยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเนาะ ค่อนข้างที่ที่จะลำบากก็ไม่ใช่ว่า ขนย้ายไม่ได้นะครับถุงลมลากสองร้อยก็ขนย้ายได้ครับแต่มันไม่มั่นใจครับ มันไม่มั่นใจแบบนี้ครับแบบนี้เรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นะครับนะก็เปรียบเทียบให้ฟังครับทำไมผมถึงเลือกรถประกอบทำไมถึงไม่เลือกรถแท้ ที่เป็นถุงลมนะครับนะก็เนื่องจากว่า อีกอย่างทุนผมน้อยด้วยครับทุนผมน้อยผมซื้อมาก็อาศัยว่าเราทำเป็นนะครับนะทำเองด้วย ทำเองก็เลยหมดไม่ค่อยเยอะครับ ของผมก็นี่ครับครบเลยครับ แท่นใหญ่ครับ เพลาใหญ่แท่นเอ็มใหญ่แหนบครับนี่ แหนบคัดทรงคัดซีสวยครับ แบตเตอรี่หายลูกหนึ่งครับเอาไปหลอมขั้วอยู่นี่ชุดเบรก ให้ดูเลยครับ เดิมๆครับคันนี้ สวยครับ ยางใหม่สิบสองเส้นครับบิดตูนดอกหนาๆลึกๆ ให้ดูเลยนะครับนะ บางคนก็ว่าผม ทำหมดเยอะทำแพงทำไมไม่เอารถแท้รถอย่างนั้นอย่างนี้ก็ แล้วแต่ความชอบครับ ส่วนตัวผมก็ชอบแบบนี้แหละ นะครับนะ
จับด้วยร้าน
แต่ถ้ามีคนซื้อก็ขายครับ มีคนซื้อก็ขาย นะครับนะ มีคนซื้อก็ขาย อันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยครับ นะครับนะเครื่องก็สี่ร้อยยี่สิบแรงนะครับนะ เจ็ดสปีดอันนี้ กระบะขนสองร้อยได้น้ำหนัก เกือบเกินครับ ขนมาร์กไฟนี่เกือบเกินแต่ถ้าพวกพวกรุ่นแปดรุ่นอะไรเกินครับ เกินนิดหน่อยนะครับนะ นี่ตอนนี้ก็กำลัง ล้างทำความสะอาด นะครับนะเพื่อความสวยงาม ของรถเรานะครับนะ รถเราเองใช้เองครับก็ต้องดูแลนะครับนะ ถูยันยางครับสาวบีม ถูยันยางนะครับนะโอ้ แจ๋ว นี่ครับ อ่ะ ล้างทะเลเสร็จแล้วก็ให้ล้างหกล้อต่อเลยครับนี่ ขยันจัดครับอ้าวใช้คุ้มครับ ก็ ดูแลรักษาครับ ดู ทำความสะอาดได้ ดีมากครับ เดี๋ยวล้างเสร็จเขาก็จะดูดฝุ่นนะครับเราไม่ต้องบอกมากครับเพราะว่าเขารู้หน้าที่เขาเองครับ เขาจะดูดฝุ่นเช็ดภายนงภายในให้ครับนี่ รถก็จะเลี่ยมทุกคันครับ นะ แหม คนฉีดก็ฉีดคนถูก็ถูครับ ขยันจริงครับสองคนนี้ ก็เอ้า เดี๋ยวเราติดตามผลงานกันตอนต่อไปดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับนะคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ